การมาเที่ยวเกาะล้านนี่แบบบรรยากาศสุดมากสำหรับผมจริงๆ จริงๆบนเกาะล้านมีน้ำตกด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำตกกัน ไอ้ลุยจะเป็นกลัวมัน โยสวัสดีครับพอผมช่องคิมสายบันเทิงนะครับวันนี้คิมสายบันเทิงพาไปเที่ยวเกาะล้านกันนะครับเดี๋ยวไปรอชมนะครับว่าทริปนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้อยู่ที่ แหลมบาลีฮายนะครับผมกำลังรอเรือนะครับ ไปตามไปชมครับ เมืองพัทยามีอะไรมีเกาะล้านเกาะล้านมีดีอะไร วันนี้แดดดีมากนะครับแดดร้อนมาก อันนี้ผมมาเพิ่มสีผิวอีกแล้วนะครับวันนี้ นี่หมวกครับเนี่ย นี่นะฮะ คนกำลังทยอยกลับกันผม ขึ้นที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายตอน เอ่อรอบเที่ยงนะครับไปถึงเกาะ หาดตาแหวนก็ประมาณสัก บ่ายโมงประมาณนั่งเรือประมาณสี่สิบนาทีนะครับ อันนี้คนที่ทยอยกลับกันนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะรีบไปซื้อตั๋วก่อนนะครับรู้สึกค่าโดยสารคนหนึ่งสามสิบบาทนะครับเป็นเรือใหญ่นะครับถ้าเกิดไปสปีดโบ๊ทก็รู้สึกจะตกคนหนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับ นั่งสปีดโบ๊ทไปก็จะ ประมาณสิบห้านาทีถึงนะครับ ดูวิวกันไป ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีนะครับถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวก็ มาได้เลยนะครับสาวๆก็เยอะมากเลยนะครับวันนี้มากันสามหนุ่มโสดนะครับเนี่ย
ผมมาคนหนึ่งคนเลย
วันนี้มากันสามหนุ่มโสด
มันตัวกันเรื่องไม่มีไม่พ้นกับแบบนี้มีไหม
คลิปนี้อาจจะเป็น เรียวๆหน่อยนะ
ไม่ทำมีจบ
จะไปขอสาวๆเขาถ่ายรูปนะครับ เกาะล้านนะครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยมาเที่ยวกันบ้างหรือเปล่าครับเขาบอกว่าบนเกาะล้านจะมีทั้งหมดเจ็ดเกาะนะครับแต่หาดที่สวยที่สุดคนไปนั่งเยอะสุดก็คือหาดตาแหวนนะครับ อันนี้ผมจะนั่งเรือไปลงที่ หาดท่าหน้าบ้าน เพราะว่าจองรีสอร์ทไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็เขาจะมีมอไซค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ค่าห้องถามว่าแพงไหมไม่แพงนะครับค่าห้องผมจองแค่ เอ่อเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีมอไซค์ให้หนึ่งคันแล้วก็มีน้ำมันฟรีหนึ่งถัง มีอาหารเช้าด้วยนะครับ แต่ผมจองล่วงหน้าไว้ประมาณ เอ่อหกเจ็ดวันเหมือนกันนะครับ เอ้าเรือจะออกแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับรีบไปซื้อตั๋วก่อน อันนี้ก็ชมวิวฝั่งทะเลกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงท่าหน้าบ้านแล้วครับผม ตากล้องเดินระวังนะตากล้อง ถ้าหมูกวางบ้างนะครับ Welcome to เกาะล้านถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือหน้าบ้านนะครับ ที่ผมมาลงก็เดี๋ยวผมจะเอาของสัมภาระกระเป๋าไปเก็บไว้ที่รีสอร์ทก่อนนะครับ อ๋อผมยังไม่ได้บอกชื่อรีสอร์ทใช่ปะ ชื่ออะไรวะฮะรีรีสอร์ทรีรีสอร์ทรีพันแล้ว รีสอร์ทชื่อ อะไรวะสุขสบายเอี่ยมสุขหรืออะไรวะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไว้บอกทีหลังแล้วกันจำชื่อไม่ได้โดนไป บนเรือหลายหลายกระป๋องอยู่ครับ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของคิมสายบันเทิงแหละครับ ที่ต้องมีกระป๋องมีขวดบ้างเป็นธรรมดานะครับ ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีตอนดื่มด้วยนะครับผมทริปนี้อาจจะมีรูปขวดหรือกระป๋องบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ปากทางเข้าของเราก็จะเจอเป็นพี่ๆให้บริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่าดำน้ำดูปะการังนะครับ ใครจะใช้บริการอันไหนก็เลือกได้เยอะเลยนะครับผม ผมกำลังจะเดินไปเช็คอินที่รีสอร์ทนะครับ อันนี้ทางขวามือเราก็จะเจอเป็นศาลเจ้าแม่ชีวิตนะครับ เป็นศาลเจ้าของที่ท่าเรือนะครับ ก็ไหว้ ขอพรขอให้ลูกเที่ยวอย่างมีความสุข ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากนั้นไปชมกันครับผมว่าผมจะเจออะไรกับทริปนี้นะครับ ไปลุยกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปหาดตาแหวนนะครับ ตอนนี้ทุกอย่าง control ไม่ได้สักอย่างเลยครับฝนก็ตก เดี๋ยวแล้งเดี๋ยวแดดออก แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากผมเลยมาถอดเสื้อไว้ที่รีสอร์ทแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาดตาแหวนจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูเท่าที่เก็บได้นะครับ โอเค ไปครับผม มิติใหม่แห่งการรีวิวก่อนนะครับ ดีใจอะครับดีใจอะครับไม่ได้มาเที่ยวอะครับดีใจอะครับ ฝนตกครับก่อนหน้านี้ประมาณครึ่งชั่วโมงตกหนักมากเลยครับ พอมาถึงรีสอร์ทนะครับ ก็ตัดสินใจว่าโอเค เราต้องไปกันต่อ ถอดเสื้อเปลี่ยนรองเท้า จับมอไซค์คนละคัน ก็ตัดสินใจว่าจะไปเล่นน้ำทะเลกลางฝนกันนะครับ
ก็ดี
ดูนะครับว่าฝนตกหนักขนาดไหนนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าตอนอยู่บนเรือ ตอนนั่งเรือข้ามมาเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นคือแบบแดดอย่างเปรี้ยงเลยนะครับ
อาบน้ำในคลอง
มาถึงเกาะฝนตกเสียงั้น เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ช่วงฤดูนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ย่อท้อการเที่ยวเราเต็มที่อยู่แล้ว ก็นี่แหละครับ ขับรถเล่นฝนกันไปก่อน ก่อนที่จะไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับ ตอนขับรถขึ้นไปบนหาดตาแหวน ผมก็ไปเจอน้ำตกด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเห็นน้ำตกบนหาดตาแหวนกันหรือเปล่า รอชมกันครับ ว่าจะเป็นน้ำตกแบบไหน ฝนตกเราก็ไม่กลัวนะครับผม ถอดเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเลย มีแว่นตาคู่ใจผมก็ไปได้ตลอดแล้ว นี่นะครับบรรยากาศกลางฝน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคย เล่นน้ำทะเลกลางฝนกันแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ อันนี้ถ้าขับรถก็ไม่แนะนำให้น้องๆทำตามกันนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงกันดีกว่าครับ ในมือก็เป็นอันว่ารู้กันนะครับผม มึงอะลงดิ
นี่เนาะโอ้ รู้กำจะไปวัด ไปนั่งสมาธิไป นั่งสมาธิเนี่ย
วันนี้มาเล่นน้ำฝนที่เกาะล้านกันครับ บรรยากาศด้วย โอ้โหโคตรหนาวเลยอ่ะ อันนี้เรากำลังขับรถไปหาดตาแหวนกันนะครับ ไอ้ลุยจะเป็นกลัว โอเคท่านแล้ว ถึงแล้วครับผมเกาะล้านโอ้โหเป็นการมาเกาะล้านที่สุดยอดของในชีวิตมากเลยเนี่ย โอ้ โคตรหนาวเลยว่ะ เป็นไงบ้างครับ ข้างล่างเขา แต่ก็ยังมีคนเล่นน้ำกันนะครับเนี่ยสนุกมาก วิวบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่ว่าผมไม่ทราบว่าทุกคนเคยเจอบรรยากาศแบบผมหรือเปล่านะแต่ครั้งนี้เป็นการมาเที่ยวเกาะล้านที่แบบบรรยากาศสุดมากสำหรับผมจริงๆ ตอนแรกคิดว่าจะกลับไปรีสอร์ทแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะไม่ย่อท้อกันเพื่อให้ทุกคนได้ชมเข้าถึงบรรยากาศแบบเล่นน้ำฝนเมื่อตอนสมัยเด็กๆกันนะครับนี่นะบรรยากาศดีมาก เนี่ยคนยังเล่นเจ็ตสกีกันอยู่เลยนะครับข้างล่างเนี่ย โอ้โหสุดยอดสุดยอด สงสัยไม่มีกล้ามนะ <laughs> มีแต่พุงเพราะว่าหลุดมาเยอะมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวแพนฝั่งนี้เขาเห็นไหม เดี๋ยว โอ้สั่นใจดิ <laughs> สั่นสั่น สั่นสู้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันหาดตาแหวนข้างล่างเลยครับผมไป ตามเดี๋ยวมึงดูบ้าง ดูได้ไหมเมื่อกี้ รถไปได้เลย
อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ ตกหนักมากๆนะครับนี่นะฮะแต่ก็ยังมีคนเล่นน้ำกันอยู่นะครับแบบ
ถึงแล้วนะครับผมเกาะล้านเนี่ยมาถึงจนได้ ก็จะมีคนเล่นน้ำกันนะครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นสุดยอดมาก มา ดูนะครับผมบรรยากาศ ตักโลกเพนไปเลยกว้างๆ หันมาฝั่งนี้เลย มัน ลงไปแล้ว สุดยอดครับคิมสายบันเทิงต้องเจอแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ เข้าที่พักก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าฝนตกลงแรงมากเลยนะครับ อันนี้ชมบรรยากาศกันโอเค ทุกคนมาเกาะล้านกันคงจะเห็นแค่ว่ามีทะเลใช่ไหมครับ จริงๆบนเกาะล้านมีน้ำตกด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำตกกันแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง รถมา มาเดี๋ยวผมพาเที่ยวน้ำน้ำตกกันบนเกาะล้าน นี่ไงน้ำตกของเรา มีน้ำลงมาจากข้างล่าง
อันนี้ก็เป็นน้ำป่านะครับ ผมก็แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นน้ำตกบนเกาะล้านและกัน
น้ำโคตรแรงเลย โอ้ย น้ำโคตรแรงเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับเขาเรียกเป็นน้ำป่า โอเคเดี๋ยวผมกลับมารีสอร์ทแล้ว เจอกันรีสอร์ทครับ สรุปว่าวันนี้ทริปก็คืออยู่ที่รีสอร์ทก่อนนะครับ ก็สั่งหมูกระทะมากินกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมหาดตอนเช้ากันกับกับอีกสี่ห้าหาดที่เหลือที่ยังไม่ไปนะครับ นี่สั่งหมูกระทะมา นี่นะครับหมูกระทะ เตายังไม่ร้อน อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ ชุดละเอ่อหมูกระทะผมบอกราคาแล้วกันนะนี่ชุดละห้าร้อยนะครับ เนี่ยเป็นชุดใหญ่ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอก็สั่งของเพิ่มมา เนี่ยมีไข่ด้วย สองลูก สองลูกนะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนก่อนแป๊บหนึ่งครับ ก็ธรรมดาครับผมบรรยากาศดี ช่วงนี้ผมมาคนเยอะมากเลยนะครับ คนเยอะมากห้องรีสอร์ทเต็มทุกห้องอ่ะตากล้องแพนดูหน่อย แพนดูเชียร์ โอเคหันกลับมา โอเคเดี๋ยวใครอยากมาที่รีสอร์ทชื่อรีสอร์ทว่าสุขสบายเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เบอร์โทรเอาไว้ให้นะครับผมก็ห้องพักค่อนข้างจะดีนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ถ่ายเก็บในภายในห้อง ไว้ให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันก่อนแล้วกันครับผมเติมพลังก่อนวันนี้อัดยาไปสี่เม็ดแล้วครับผมตามฝนมาไม่ไหว <laughs> กลัวจะเป็นไข้มากเลยอะ นี่นะครับตากล้องผมนะครับตากล้อง
ตากล้องโดนบ่นจนวันนี้แบบหูร้อนเลยนะครับ ใส่น้ำซุป
เดี๋ยวเนี่ยไม่หมดจัด ลงไปเร็ว
เนี่ย
มีปลามันมุนเกินนะ
ตับหมูตับหมูนะครับ
อะไรกุ้งเหรอกุ้งเหรอ เอากุ้งเต้นหายไปไหนวะเนี่ย เอ้า กุ้งเต้นหาย อืม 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 เต้น ไม่เอาเอาแบบนี้เลยดีกว่า เออทำไมเราเราเราไม่กินอย่างนี้วะ กินเลย อืม
สวัสดีครับ ตอนค่ำประมาณหนึ่งทุ่ม เดี๋ยวเราจะไปท่องราตรีกันดูครับว่าข้าง เอ่อกลางคืนบนเกาะล้านจะมีอะไรกันบ้างนะครับ